สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ขวัญมาช่วงเย็นเลยนะคะ มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะคะแล้วก็อากาศหนาวมากด้วยค่ะข้างนอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ที่อังกฤษค่ะ หมดในช่วงของฤดูกาลซัมเมอร์ไปแล้วจ้า และก็จะเข้าสู่ในฤดูกาล autumn นั่นเองค่ะ ไม่ว่าเราจะขับรถไปตรงไหนของอังกฤษนะคะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงข้างทางนะคะ ต้นไม้นะคะเริ่มเปลี่ยนสีกันแล้วนั่นเองค่ะ จะเป็นสีเหลืองส้มนั่นเองนะคะฤดูกาล autumn นั่นเองค่ะ ตอนนี้ที่อังกฤษค่ะเวลา 18นาฬิกา41 นาทีค่ะ มาเจอกันช่วงเย็นนิดหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะวันนี้ขวัญก็จะไม่อ้อมค้อมแล้วนะคะ เรามาเข้าประเด็นกันเลยจ้าค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารแล้วทุกๆชาติทุกๆประเทศนะคะ ทุกๆที่ทุกๆหนทุกๆแห่ง จะต้องมีอาหารประจำชาติ หรือว่าอาหารเด่นๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยบ้านเรานะคะ ก็จะมีเป็นพวกส้มตำค่ะ แกงเขียวหวาน ผัดกระเพราหรือว่าอะไรหลายๆ อย่างนั่นเองนะคะค่ะที่อังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ plan จะมาเที่ยวอังกฤษ plan ที่จะเดินทางมาอังกฤษนะคะ คุณจะต้องได้ลิ้มลองอาหารของประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาหาร 10 อย่างนะคะ ที่ทุกท่านได้มาที่อังกฤษแล้วจะต้องได้ลิ้มลองนั่นเองค่ะ เราก็จะมีหน้าตาของอาหารเสียทั้ง 10 อย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่า 10 อาหารนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงจะหน้าตาของแต่ละอาหารแต่ละชนิดนั้นจะน่าทานมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เลยค่ะ Sunday roast หรือว่า Sunday dinner ค่ะ 2 นะคะก็คือ English breakfast นั่นเองนะคะ3ค่ะ Fish and Chip นั่นเองค่ะน่าทานที่ 4 นะคะ Afternoon tea นั่นเองค่ะ การจิบชายามบ่ายนะคะ ที่ 5 ค่ะ เรียกว่า Shepherd Pie นั่นเองนะคะน่าทานค่ะ Scotch Egg นะคะทำมาจากไข่และหุ้มด้วยเนื้อบดนั่นเองค่ะ ที่ 7 นะคะ Pie and Mash ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารจานด่วนของลอนดอนเลยจ้ะ ที่ 8 นะคะ Cornish Pasty นั่นเองค่ะ เป็นขนมปังยัดไส้ที่ทำด้วยผักแล้วก็เนื้อนั่นเองค่ะนะคะ Crumpet ค่ะ ที่อังกฤษนะคะมักรับประทานเป็นอาหารเช้าค่ะสุดท้ายเลยค่ะ Bangers and Mash นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากค่ะ สะดวกสบายเลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน้าตาอาหารทั้ง 10 อย่างที่ขวัญนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ น่าทานบ้างไหมเอ่ยค่ะนอกจากอาหารแล้วนะคะ ที่อังกฤษยังมีในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยค่ะ ที่น่าเที่ยวมากนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ plan มาเที่ยวอังกฤษนะคะ ตอนนี้แนะนำให้นำเอาเสื้อผ้าหนาๆติดกระเป๋ามาด้วยค่ะ เพราะว่าหมดฤดูกาลซัมเมอร์ไปแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ เพราะมีฝนตกด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างเช่นที่อังกฤษนี่ค่ะ มีหนาวมีร้อน มีฝนตกในวันเดียวกันเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย